จากเดิมที่คนต้องคีย์ข้อมูลอะไรมากมายเนอะโดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยครับการขายออนไลน์มารายการค้าเนี่ยมันเยอะขึ้นเยอะ แต่ว่ามูลค่ามันน้อย จากเดิมที่เราใช้คนมานั่งคีย์เนี่ยมันอาจจะคุ้ม แต่เดี๋ยวนี้รายการเป็นพันรายการใช้คนมานั่งทำทั้งหมดไม่ไหว PEAK เป็นโปรแกรมบัญชีออนไลน์ครับที่เราช่วยทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถที่จะจัดการบัญชีได้เป็นระบบมากขึ้นนะครับแล้วก็เอาข้อมูลไปใช้ประโยชน์ได้รวมไปถึงการที่ทำให้เขาสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ดีขึ้นครับต้องบอกว่าเราเอาเทคโนโลยีทั้ง AI ทั้ง API นะ Automation ต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยทำให้การทำบัญชีมันง่ายขึ้นเยอะ จากเดิมที่คนต้องคีย์ข้อมูลอะไรมากมายเนะโดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยครับการขายออนไลน์มารายการค้าเนี่ยมันเยอะขึ้นเยอะ แต่ว่ามูลค่ามันน้อย จากเดิมที่เราใช้คนมานั่งคีย์เนี่ยมันอาจจะคุ้ม แต่เดี๋ยวนี้รายการเป็นพันรายการใช้คนมานั่งทำทั้งหมดไม่ไหวนะครับเราก็พัฒนาตัว API ไปเชื่อมต่อกับระบบการจัดการต่างๆ การขายต่างๆ แล้วก็เอาข้อมูลพวกนี้เข้ามาเพื่อบันทึกรายการอัตโนมัติครับ ผมคิดว่าจุดเปลี่ยนที่สำคัญโดยเฉพาะในช่วงนี้เลยนะครับ มันคือการที่พอระบบเป็นออนไลน์ แล้วโครงสร้างพื้นฐานในบ้านเราเนี่ยก็เริ่มเป็นออนไลน์มากขึ้นนะครับกรมสรรพากรเองนะครับก็มีเรื่อง e-tax เนาะใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-withholding tax นะครับรวมไปถึง e-payment ต่างๆ ก็เริ่มมีมากขึ้น ซึ่งระบบพวกนี้ครับมันช่วยทำให้ธุรกิจมีประสิทธิภาพมากขึ้น ตอนนี้พอเราพัฒนาโปรแกรมที่เป็นบัญชีออนไลน์ขึ้นมาเนี่ยการส่ง e-tax การส่งภาษี การรับชำระเงินเนี่ยทุกอย่างมันเชื่อมโยงถึงกันหมดเลย มันทำให้กระบวนการทำงานในธุรกิจในยุคสมัยใหม่เนี่ยครับมันมีประสิทธิภาพกว่าเดิมเยอะมาก จากเดิมที่เราต้องใช้คนเข้าไปทำในแต่ละ process ตอนนี้ก็คือทั้งกระบวนการตั้งแต่รับเงินจนถึงออกใบเสร็จให้ลูกค้าเนี่ยมันเป็นอัตโนมัติไปแล้วครับ Key success factor ในการทำธุรกิจแล้วกันนะครับ อันที่หนึ่งแน่นอนว่าตัวผลิตภัณฑ์ที่ดีนะครับ เราต้องลงทุนในเรื่องของการออกแบบ แล้วก็นวัตกรรมต่างๆ ที่เราต้องบอกว่าเป็นที่แรกในประเทศที่ทำขึ้นมานะครับ อย่างเช่น การใช้เรื่อง robot นะครับที่เข้าไปช่วยหาชื่อที่อยู่ให้จากการแค่กรอกเลข 13 หลัก อีกเรื่องหนึ่งที่ผมว่าสำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือเรื่องคน ต้องบอกว่าในธุรกิจอย่างโปรแกรมบัญชีมีความซับซ้อนคือ นอกจากว่าทีม dev ของเราต้องเก่งเรื่อง tech แล้วนะครับ เราต้องทำให้เขาเข้าใจ logic ในเรื่องของบัญชีด้วยในเรื่อง business ด้วย เราก็ต้องพยายามสอนตรงนี้ให้กับทีมงานของเราให้สามารถที่จะพัฒนาแล้วก็เข้าใจถึงตัว Product พวกนี้ด้วยครับ จุดที่ยากที่สุดจริงๆ เพิ่งผ่านมาไม่ได้นานนะนานมากเลย <laughs> ช่วงก่อนโควิดนะครับ เราก็ทำ financial projection เราประมาณการการเงินเรานะครับ เฮ้ย ถ้าสถานการณ์เป็นประมาณนี้ไปอีก 3-4 เดือนเนี่ยมันจะอันตรายมากๆสำหรับบริษัทนะครับ เราก็มีคุยกัน ผมรู้สึกประทับใจมากด้วยเหมือนกันนะครับ ก็คือในทีมเองอ่ะก็มาคุยว่า เฮ้ย อย่างนั้นพวกเราแบบขอลดเงินเดือนกันคนละ 50%เพื่อที่จะบริษัทก็จะได้มีแบบกระแสเงินสดเพียงพอต่อไปในการ run ได้ รวมไปถึงรอที่เราจะ raise fund เสร็จนะครับ ก็ผมว่าส่วนหนึ่งเวลามันมีอุปสรรคถ้าเรามีเพื่อนมี ทีมที่มาช่วยครับ มันก็ช่วยเราผ่านพ้นไปได้ ตอนนี้เรามีลูกค้าอยู่ประมาณสักหมื่นกว่ารายนะครับ10,000-20,000รายเนี่ยซึ่งถ้าเราดูในประเทศไทยเฉพาะกิจการที่ส่ง VAT มันประมาณ 500,000รายแปลว่า growth opportunity ของเรายังมีอีกเยอะมากนะครับ ในแง่ของ Product ที่สามารถเติบโตได้ในปัจจุบันเนี่ยเราเชื่อมต่อกับพวก banking service ต่างๆเนี่ยจำนวนหนึ่งแต่ยังน้อยมาก คือโจทย์เราเนี่ยเราอยากทำให้ banking หรือ financial service เนี่ยเข้ามา ร่วมอยู่ในกระบวนการธุรกรรมกับการทำบัญชีเนี่ยมันเป็นอัตโนมัติไปได้มากที่สุดนะครับ ซึ่งก็ยังมีหลายอย่างที่เราต้องทำทั้งเรื่องการทำ payment การทำการรับชำระเงิน การเชื่อมต่อกับพวก bank reconcile ต่างๆ ก็ในแง่ผลิตภัณฑ์ก็ยังมีช่องให้เติบโตอีกเยอะเลยครับ เรามีคำหนึ่งที่เราใช้กันใน PEAK นะเราเรียกว่าเป็น Peaker Peaker เนี่ยจะมีอยู่ 4 คำคือ 1 คือ passion คือเรามีความชอบที่เราจะได้พัฒนาสิ่งอย่างเงี้ยขึ้นมานะครับ เราชอบสร้างนวัตกรรม ชอบสร้าง Product ที่มันดีนะครับ ตัว A คือ Achiever นะก็คือพยายามที่จะทำให้เป้าหมายมีอุปสรรคอะไรต่างๆ มีเรื่องอะไรพวกนี้เราพยายามที่จะ achieve มันทำให้สำเร็จ ตัว E คือ explorer นะครับ ก็คือพยายามที่จะค้นหากระบวนการใหม่ๆ ที่เราทดลองอะไรหลายๆอย่างเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมด้านเทคโนโลยีด้วย หรือว่าด้าน service ด้วยก็ตามนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือขายก็คือทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขแล้วก็สนุกนะครับ ก็ 4 คำนี้แหละที่เป็นแกนกลางของการ run ธุรกิจของเราครับ ส่วนหนึ่งที่สำคัญคือ relationship ของคนในทีมด้วย ไม่ใช่แค่เรื่องความเก่งของแต่ละคนอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าการที่คนจะทำงานร่วมกันได้เนี่ยความสัมพันธ์ก็จำเป็นที่ต้องดีด้วยนะครับ แต่ผมว่าสิ่งหนึ่งก็คือต้องโฟกัส โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ตอนช่วงเริ่มต้นเนี่ยโฟกัสที่สิ่งที่เรียกว่า product market fit นะครับ ยังไม่ต้องไปคิดมากเรื่องการ scale ยังไม่ต้องไปคิดมากเรื่องการแบบทำอะไรหลายอย่างที่ไม่จำเป็น ตราบใดที่เรายังสร้างผลิตภัณฑ์ที่ลูกค้าต้องการไม่ได้ครับ ธุรกิจมันเติบโตไม่ได้ ดังนั้นโฟกัสที่เรื่องนี้ก่อนเป็นอันดับแรกครับ